จัดเลยครับผม แซ่บคักขนาดเลยครับ กับอู๋ปลาเค็งน้อย ยุบตำบักหุ่ง พี่น้อง คำแรกแหกหมานนะครับเนาะ สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมบ่าวปืนดำนาป่ง channel มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำสิพาพี่พาน้องมากินครับ ตำบักหุ่งนะครับเนาะตำบักหุ่งแบบบ้านๆกินกับ อู๋ปลาเข็งน้อยนะครับพี่น้องอู๋ปลาเข็งน้อยกับปิ้งไก่ครับพี่น้อง เป็นปิ้งอกครับผม ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ ร้อย มะกะถินบ้านเฮาครับสตออีสานเบิ่งพี่น้อง โอ้ยน้ำช่ำๆครับ มาครับมาแซ่บๆนำบ่าวปืนดำนะครับเด้อกับอู๋ปลาเข็งน้อยครับ อู๋ปลาเข็งน้อย ป่าลงตรงลงลีครับฝนตก มาครับมายับเข้ามาใกล้ๆครับ มาแซ่บๆนำบ่าวปืนดำ ผักกับผักแก้มก็ได้ผักกระถินนะครับเนาะแล้วก็ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้ แล้วก็บักมะเขือพวงหรือบักแข้ง มาครับมาแซ่บๆนำกันครับ มากินนะครับเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ มาครับมายับเข้ามาเด้อครับเด้อมาแซ่บๆนำบ่าวปืนดำ จัดเลยครับผม แซ่บคักขนาดเลยครับ กับอู๋ปลาเข็งน้อย ยุบตำบักหุ่ง ต้องพี่น้อง คำแรกแหกหมานนะครับเนาะ ตำบักหุ่งลงไปเด้อ ขอกินขอสามตาล ฝนสิตกแล้วครับเจ้าก่อน <laughs> กินแบบง่ายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปืนดำด้วยนะครับเด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆครับ ใส่กับต้มหน่อไม้ครับ ยอดผักกระถิน ฝนตกใหม่ ล่างปง ล่างแตกยอด บางอย่าง มันปิ้งอกไก่บ้านครับ ไหนมาตอนไงเลย จัดอยู่หุ่มม่วงนี่ครับมื้อนี้ <laughs> อื้อหือ แซ่บคัก ปลาเข็งน้อยลงตรงลงดี ตั้งกระปูหน่อยพร้อม ใส่ครับ ต้มหน่อไม้ กินแบบง่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟังเสียงนกกระตุ้งไปนำ นกอีลุ่ม ตุ้งตุ้ง แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง อู๋ปลาเข็งน้อย เข้ากันแฮง ปิ้งไก่พร้อม เนื้อแน่นๆ ครับพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน อร่อยดีครับ น้องตำบักหุ่ง ตำใส่น้ำปลาแดกบ้านเฮานะครับ น้ำปลาร้า ใส่แบบบ้านๆ โลด ตำบักหุ่ง ลมแฮงเลย <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บคักเลย เบิ่งครับ เนื้อแน่นๆ ครับ ไก่บ้าน โอ้ ลมมาเลย สดเอาเบิ่ง อื้อหือ ปักอยู่เดือดน้ำ รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้แซ่บขนาดเลย ใส่กับอูปลาเข็งปิ้งไก่บ้านนำ ต้มหน่อไม้พร้อม นอนยังเดือดนะครับ เอาเบิดบงปิ้งไก่ ตอนยังไง อื้อหือ อิ่มเลยครับพี่น้อง ปิดติ๊บข้าวไปแล้ว โอ้แซ่บคักขนาดเลย ใส่กับอู๋ปลาเข็ง อู๋ปลาหมอน้อย พี่น้อง ตัวพอดีครับปลาเข็งเลย แซ่บคักขนาดเลยครับพี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับอู๋ปลาเข็งน้อยนะครับเนาะกับปิ้งไก่บ้าน ใส่กับต้มหน่อไม้นำพร้อมโอ้แซ่บคักขนาดเลยครับ บ่าวปืนดำก็จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะ <coughs> เอาละครับ บ่าวปืนดำก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากแหน่นะครับเด้อ ตอนนี้ก็โควิดก็ระบาดหนักแล้ว บ่าวปืนดำก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ รักษาสุขภาพ ไปไสมาไสการ์ดอย่าตกเด้อครับเด้อ นอนอยู่บ้านนะครับเนาะ กักตัวอยู่บ้าน เบิ่งคลิปบ่าวปืนดำครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำด้วยนะครับเด้อ <laughs> เอาละครับ บ่าวปืนดำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ ทางช่องนาป่ง Channel ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องนาป่ง Channel นะครับเนาะ ไปครับ บ่าวปืนดำขอลาไปก่อน เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ